There's a Firefly base close by.
ฝนตกแบบนี้ใครตากผ้าไว้ก็ไปเก็บนะครับ <laughs> เออหน้าฝนแบบนี้มันน่ามัน มันต้องนะฮะอย่างที่บอก ต้องไปเก็บผ้า เฮ้ยจะปึ๊บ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  โอเค คือคือคือหน้าฝนแบบนี้มันทำให้เรานึกถึงเอ่อสมัยก่อนนะฮะ สมัยก่อนเวลาที่ผมฝนตกเนี่ยสมัยก่อนผมจะเป็นคนที่ชอบเล่นเกม Harvest Moon มากครับ เป็นคนที่เล่น <laughs> เล่นเล่น Harvest Moon เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา down down I'm down I'm down dude I'm down dude hey hey I'm down I'm down hey dude มันมันไม่สนใจเลยฮะเล่นเล่นอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ย ผมตายแล้ว ช่วยหน่อย เฮ้ย dude dude hey dude <laughs> ไม่สนใจเลยฮะ โอ้โห คนเราสมัยนี้
Nice.
Thanks นี่หนึ่งที กระสุนหมดเลยไงฮะ กระสุนหมดเลยครับ มัวแต่เสียเวลา เดี๋ยวๆผมดูก่อนว่าผมสามารถคราฟอะไรได้บ้าง ระเบิดตะปูตอนนี้คือ เราคราฟได้ก็คราฟครับ คราฟไม่ได้ก็ไม่ต้องคราฟ คือวันนี้ที่ผมมาเล่นคือไม่มีอะไรครับ คือผมผมจะมาเอ่อในหัวข้อหลักเลยเนี่ย ก็เราจะเห็นได้ชัดว่า เราจะเห็นได้ชัดว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้คือ อ่าเกม เกม Grand Theft Auto ก็จะออกมาแล้วนะฮะ นี่นะ นั่นแหละ Last enemy left hunt them down เราเหลือคนสุดท้ายแล้วนะครับ เราต้องไปไล่ฆ่าเขา คือผมเหลือไปเห็น gameplay หลุด gameplay ของ Grand Theft Auto ฮะ ก็เลยก็เลยก็เลยกลัว คือแบบอยากล้างตาทันทีเวลาผมเห็น gameplay ของ Grand Theft Auto หลุด เราต้องใช้ก่อนนะฮะ ไม่ใช้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวตาย I see dead people ครับ I see dead people มันนี้ไปแล้วเหลืออีกสิบเอ็ดวิ มันเหรอมันตบ อือหือ โอเค round one โอ้โห ดู ping ผมสิฮะ ping ผมนี่ สูงอยู่คนเดียวเลย <laughs> เออคือเหลือบไปเห็น gameplay ของ จี ที เอ ห้า ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าทำไมทำไมคนถึงได้ก่อน เพราะว่าเกมเขาออกอ่าวันที่ สิบเจ็ด เนาะ แล้วเราก็ไปเห็น คือบางคนนี่คืออาจจะแบบว่าเป็น วี ไอ พี หรือเปล่าอะไรยังไม่รู้สำหรับคนที่ pre-order ก่อน หรือว่าจะเป็นลูกค้าสำคัญอะไรของเขานี่ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คือใครที่ได้ได้ได้ก่อนนี่คือ คือคือทาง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 เขาก็มีกฎหมายว่าห้ามเอาออกมาเล่นก่อนที่จะไอ้นี่นะฮะ คือเขาจะคือคือใครลงเอาลง YouTube นี่คือโดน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 แบนนะครับทันที ผมไม่ได้โม้ เห็นหลายช่องโดนไปแล้ว ก็มีช่องหนึ่งนี่คือเขาฉลาดมากครับ เขาด้วยการที่ใช้ใช้กล้องผ่านกล้องอีกทีหนึ่งใช้กล้องเนี่ยกล้องมือถือเนี่ยถ่ายแบบเจ็ดวิสิบวิพอประมาณเนี่ยฮะ ไม่ได้อะไรมากมาย นี่คือผมต้องมานั่งเก็บใช่ไหมเนี่ย
All done. Let's go.
เออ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 คือมีสาย stealth เนี่ยผมเล่นชอบเล่น stealth อะเดี๋ยวผมต้องไปอ้อมด้านหลังซะแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเรามัวแต่ยิงตรงนี้มันไม่ได้ครับ รับรองเราต้องตายแน่นอน ไม่ work ไม่ work โอ้มันยิงผมมาละ เมื่อกี้ได้ยินเสียงสลุงฟิวเอ้าเพื่อนล้มเพื่อนล้มคือเล่นอันนี้ต้องกะเก่งนะฮะ ใครมาทนใครมาตายครับมันตายแล้วนี่ไงโอ้ตาย มัน stealth ทั้งทีมอ่ะ ดูดูเวลผมดิ เวลศูนย์พวกเขาเวลสี่ห้ายี่ห้ายี่หกกันแล้ว เราทำไงได้ ทำอะไรไม่ได้ครับ ได้แต่แพ้ไป ก็มีคนถามว่าลุงพีถ้าเกิด Grand Theft Auto ออกมาลุงพีจะเล่นไหมโอ้อย่างนี้ต้องเล่นฮะ เพราะว่าเราจะทำให้คนที่อยากศึกษาคือง่ายๆครับใส่เกราะก่อน คือง่ายๆผมจะผมจะเล่นเพราะว่าคือคือบางคนเนี่ยเขาบอกเฮ้ยมันมันมันตัวเกมมันโหดพอสมควร ซึ่งก็ภาคภาคภาคหลายๆภาคก็คงจะทราบกันดี คือผมก็จะเล่นเล่นเท่าที่ผมที่จะจะจะสามารถเล่นให้ได้ แล้วก็จะแปลแล้วพากไปด้วยถ้าใครได้ดูลุงพีเล่น Last of Us นะฮะ ก็คือตัว gameplay ของ จี ที เอ นี่ไม่ว่าจะ map หรือว่าอะไรคือมันใหญ่มากๆ มันใหญ่มากๆเลยนะฮะ มันใหญ่มากๆเลย เอ้ยโอ้โห เกือบ เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้ อืม มันยิงยังไงของมันนะ นี่รู้เปล่าอุตส่าห์ไปฝึก ปาระเบิดลูกหนามไปให้มันดีไหมเนี่ย ลูกไฟฟลายหิ่งห้อย มันโดนไปหนึ่งดอกแต่มันไม่ตายอะต้องอัปเกรดเยอะๆ เอาละ อ๋อแล้วมันระเบิดเลยเหรอ เอ้ย เอ้ย เอ้ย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 ล่วงล่วงล่วง I'm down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 
Come on now, keep breathing. I got this.
เรียบร้อยครับโอ้โหมันฉลาดมาก โอ้โห ฉลาดจริง มันตื้อดึงอะไรเนี่ย ฉลาดมาก อย่าให้อัปเกรดนะ Reload Speed ตาต่อไปนี่คือไม่ไม่ได้ครับต้องต้องต้องสู้แล้ว ส่วนเกม พี เอส สี่ เขาก็ได้แถลงแถลงการออกมาแล้วนะว่าเครื่องเกมนี่คืออยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาท ซึ่งจะวางขายที่โซนในโซนเอเชียเนี่ยจะวางขายปีหน้าเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งใครหลายคนที่ จับจ้องหรือว่าอยากได้ พี เอส สี่ กันนี่คือตรุษจีนนี่คือขออาม่าอากงนะ <laughs> เอาตรุษจีนเอาอั่งเปามาซื้อนะครับ เอาอั่งเปามามาที่ได้มาก็ไปซื้อแล้วก็ค่อยๆหารหารกันไป นะแต่วิธีผมสมัยก่อนนะเวลาเราอยากได้อะไรก็เออตรุษจีนตรุษจีนแล้วก็เอาเงินตรุษจีนไปซื้อ แล้วก็คือคือสมมุติว่าได้เงินตรุษจีนมาสักห้าพันแล้วเครื่องมันหมื่นหมื่นห้าเออเออเดี๋ยวพ่อออกเงินห้านะหมื่นนะเดี๋ยวเราออกห้าพันนะคุ้มค่าครับ <laughs> มันจะคุ้มค่าตรงไหน คือช่วงนี้มรสุมกรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็ได้แจ้งมาว่า ตัวโอ้เอา ไหวไหมไหวไหมเหลือคนเดียวสี่วินี่คือ Specting Devil Overlord แพ้ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เขาได้แจ้งมาว่าคือช่วงนี้มีมรสุมหนักหน่อย ปล่อยไปละ <laughs> นะ แล้วก็จะทำให้คือคือข่าวที่ออกมานี่คือมีมีเหตุการณ์โรงเรียนสตรีที่จังหวัดตราดนี่คือจำผมจำชื่อโรงเรียนไม่ได้โรงเรียนสตรีจังหวัดตราดแล้วอ่าเขาโดนพายุ ซึ่งก็มีผู้บาดเจ็บนะฮะผู้ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ต้องเราก็ต้องระวังตัวด้วยนะฮะเวลาเราทำอะไรยังไง ผมปีนก่อนอื่นผมปีนก่อน โอเค ไป Good to go นี่มันยาชัดๆ อันไหนโอ้ขนมกรุบกรอบแล้วก็กรรไกร เราทำได้แล้ว เราอันไหนทำได้คือทำก่อนนะ I'm all done it's good to go ระเบิดโมโลทอฟนี่ดีมากเลยคือปาครั้งเดียวนี่คือมีรู้ผลนะฮะ จริงๆ เฮ้ย เผื่อไปกดไอ้นี่ ลงก่อนลงเราลงก่อนนะ เพราะว่า เอ้ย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 ผู้ใดยิงอือหือลืมดูครับ โอ้จบเลยอย่างนี้จบเลยฮะจบเลย เวลน้อยเกิน ส่วนตัวคือไม่ได้เล่นมากไม่ได้เล่นบ่อยด้วยฮะก็เลยก็เลยเวลน้อย คืออยากถามคุณผู้ชมเหมือนกันว่าเกมที่จะออกมาเนี่ยเร็วๆนี้เนี่ยอย่างอย่างเกมที่เขาบอกว่า เอ่อเห็นเห็นเห็นที่เห็นที่ไม่ถึงถึงว่าไม่ไม่ค่อยภาพสวยสักสักเท่าไหร่แต่เน้น gameplay นี่เกม Titanfall นะฮะ ซึ่งเกมนี้คือผมก็เล็งๆไว้อยู่แต่ก็ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้คือผมเนี่ย รอ Grand Theft Auto อย่างเดียวนะฮะ ใจจะไม่เปลี่ยนไปไหนเลยใช่ไหมเนี่ย คือทุกวันนี้ก็ก็คือหลบจะหลบหลีกเลี่ยง spoil นะฮะเวลาเวลาเจออะไรก่อนคือเราคือเราสมมุติว่าเราเห็น gameplay แล้วแต่คนคนอื่นมันเล่นก่อนแล้วมันแบบอยากอยากแชร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำไงดีวะเอ้าล้มครับ เรา lost รู้สึกว่าแต้มเขาจะมากกว่านะฮะ ราวหนึ่งนี่มันมีอยู่กี่ราวเนี่ยกี่ราวเนี่ย round one คือจะคงจะหมดแล้วมั้งสี่สี่ round นี่ยังไม่หมดถ้ายังไม่หมดอ้าวห้าราวราวห้า enemy is the lead ชัดเลยฮะเราไปเอาของนะครับ ของสำคัญมาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ได้เยอะพอสมควรนะ โห let's go let's go ทำนี่ก่อนรอบรอบแป๊บหนึ่ง ไป กลัวกลัวเลยไง เราออกทางหน้าต่างหน้าต่างไม่ได้ครับพวกนี้มันก็ปีนเก่งเกินนะ กลัวพุ่งมาตุยหลังจริงๆเบย ไปแล้ว เฮ้ย ตายเลย
Set the bomb. Watch your ass.
อึ๊บอึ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 บ วิ่งแล้วโดนไม้หัวอยู่ เป็นที่ต้องตาของประชากรทุกท่าน
Uniform down.
เรียบร้อยครับฮ่าฮ่า ต้องอ้อมต้องอ้อม มันหมายหัวไงลืมมันนะ มันหลบเก่งจังเลยเว้ย มันหลบเก่งไว้ให้หรือเพื่อนมันคาบคาบไปกินซะละ Enemy spotted เราเหลือสามคนนะ อะไรที่ทำได้ก็ทำก่อนนะฮะ ไม่งั้นมันจะทำไม่ได้ เอานี่ไปช่วยเพื่อนก่อนละ เฮ้ยเฮ้ย
Set the bomb. Watch your ass.
Goodbye dude โอ้เกือบโดนแล้วเมื่อกี้ โอ้เราคือเราโดนตุยหลังเมื่อกี้นะฮะ วาย ไปช่วยเพื่อนก่อนนะ What's up What's up What's up เอ้า
I'm down.
เกิดอะไรขึ้น โอ้มันใช้ธนู ไอ้ยะ อืมแพ้เลย เอาคนออกอีกเยี่ยมฮะ โอเคครับวันนี้คือลุงพีมาบ่นเฉยๆ <laughs> โอเคฮะต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะวันที่สิบเจ็ดกันยายน Grand Theft Auto ก็จะมาแล้วแล้วลุงพีก็จะเล่นให้ดูกันบางคนก็บอกว่าเอ๊ะ แม่หนูไอ้นี่นะฮะไม่ให้หนูดูคือรับรองครับคือเราเราไม่มี rude words ไม่มีคำหยาบที่จะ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 แปลคือคือคือถึงมีผมก็จะไม่แปลให้ก็จะแปลเป็นว่าเออคำนี้ไม่ดีนะเราก็จะแปลคำศัพท์แล้วก็เออเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะฮะวันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วก็พบกันใหม่ฮะบ๊ายบายครับ